สวัสดีครับพี่น้องแฟนคลับพี่น้องแฟนช่องผู้อยู่ทางบ้านครับพี่น้อง FC ทุกท่าน มื้อนี้แอดเองนำภาพแฟนคลับแฟนช่อง มาตามตัวเลขแนวทางของหมอตันครับพี่น้อง รูปแบบแนวทางของหมอตันวันที่ 16 กรกฎาคม 2566 รูปแบบแนวทาง ที่ออกมารูปแบบใด แฟนคลับแฟนช่องต้องตามที่บ้านเข้าไปแล้วครับพี่น้องเพื่อจะบ่พลาดคลิปใหม่ๆช็อตเด็ดๆพี่น้องกดติดตาม กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจทางทีมงานน้ำเด้อพี่น้องเด้อ ก็ไลฟ์สียายแห้งครับพี่น้องเข้าไปฟังหมอตันเป็นบอกเป็นจ่าครับพี่น้อง FC ไปตามทีมงานเข้าไปครับ ครับพี่น้อง
ครับสวัสดีครับพ่อครับ
มัน
โอ้จับกุมารปลอปลออยู่บาดนี้ แสดงว่าสิได้โชค
กุมารบอกเลขเหรอครับ
ก็เลย
งวดที่แล้วเข้า50เนาะค่ะหมอหวังตาทิพย์มื้อนี้อ่ะ
อืม อืมอืม
พ่อมื้อนี้เอาเครื่องดื่ม
ครับพ่อ
อืม
มาให้เด้อค่ะพ่อ
เอาเครื่องดื่มมาให้ครับพ่อครับ
อืม
ที่มีโชคมีลาภจากทำ
โอ้
คนที่มาถือเบิดเลย
อืม <coughs> ถือหลายถือน้อยท่านละ
หลายงวดแล้วเนาะ
คนก็ไปนำตัวอื่นหลาย เพราะว่ามันหลายหม่องก็ว่าน่ะ
เขาถือพูดละหลายปานใด
ไม่ ผู้ใดหลายก็ได้ผู้ใดน้อยก็ได้แล้วแต่ พัน 2,000ก็มี3,000เป็นหมื่นเป็น40,000 50,000ก็มี
โอ้
จ้างหมอลำก็มี
คนเป็นแสนก็มีเออ
เป็นแสนก็มีเหรอครับพ่องวดที่แล้ว
อืม มีผู้เป็นแสนก็มีผู้ก็เจ้าถือก็มี
งวด
ผู้ใจใหญ่
งวดนี้เสียวเหล็กกับกุมาร
เด็กในกุมารเห็นแบบ
พ่อแล้วเบิ่ง พ่อฝันดอกบ่ค่ะ ความฝัน
ว่ามันมีแตมาตาตกเก่าแหม
อ้าว
ตัวเก่าอีกแล้วพ่อ
ตกเก่า
จะว่าเราบอกว่าตัวเก่ามันก็บ่หนีตัวเก่าอีหลี
อืม
ตัวเก้าจังใดค่ะฝันจังใด
แต่ละงวดแต่ละงวด
ตัวเก่าเลขว่าสิมามันมา40แหม
อืม
40
เลขศูนย์ยังคือเก่าศูนย์บ่ไปใจเลย
แม่นอีหลีแม่นความเราอีหลีพี่น้อง
อืม
40
40
ฝันเห็นอีกบ่
อืม อืม เลขบนมันยังมา310อยู่เด้
310
310
นี่ละอาจจะเข้ากันก็ได้เด้อ
ค่ะ
30 40กับ310ก็อาจจะเข้ากันอยู่นำกันก็ได้
อืม
เนี่ยก็
ย้อนละ
310
3040นี่เหรอพ่อ
30 40ที่แน่ๆบนล่างกลับออก
30 30ตัว
นี่
เขาสิบอกหลายจะบอกหลายเจ้าของไปซื้อเอาเท่านั้นเนาะ
310 นี่ บัดนี้ ตะกี้ว่ากุมารโดดออกจากจานนี่ตัวนี้ว่าค่ะเนี่ย
ตัวนี้ละ
โอ้โดดจังใดค่ะ
มันก็เต้นบอกซื่อๆนี่แล้วอยู่ซื่อๆมันก็เต้นบอกซื่อๆนี่แหละ
เวลาแขกมา
ผู้ใดมาบ่ถือก็สิตีตบดากคนคือว่าเราบ่ได้บ่เนี่ย
อื
ขี้ดื้อกุมารตัวน้อย
ม
ขี้ดื้อบ่
ครับพี่น้อง
ตัวน้อยตัวนี้ดื้อ
ค่ะ
น้อยนี่ดื้อ
โอ้เพิ่นซื้อหยังค่ะ
บางเที่ยลงทงเกินเฮา บักท่อง
บักโทนโอ้ยเอิ้นใส่พ่อเลยเวลา
เอื้อนใส่ เมื่อนั่งไปสังแป้น
ค่ะ
บ่ซื้อหยังไม่มัน กายวัดหนองกุงไปตาตาพะนาว่าเดี๋ยวมันบ่มีคน
อืม
มาหอดพี่เบียวมาเฮ็ดงานอยู่นำก็เอื้อน ว่ามันเสียงไม่ออกเสียงเก่าหรือเสียงน้อยๆตาตายอยู่วางกกกัน
อืม
นี่อยู่ไฟนี่
ทางบ้านนี่
ตีเตียง ผู้ใดอยู่ในอยู่รอสาพุ่นน่ะ
โอ้
บาดนี้ถ้าได้โดนเสียงตาตายอยู่รอปลารอสาพุ่น
เออเอิ้นไว้อยู่ซุหม้อง
เสียงเดียวเสียงเดียว เอิ้นก็ละมอง
อ
เจ้าที่ไปบ้านเขามินไปเอิ้นนะก้นนี่อยู่
ืม
หน้าวัดหนองกุงอะไรยังวะ
อืม
เสียงเดียว เบี้ยวเกินงวกหนางวกหลังเอา ที่ว่าเสียงแม่ตุ้ยก็ยังแม่ตุ้ยก็อยู่บ้านบุญนะว่า อันนี้ละอายนี่ละไปเอิ้น
อืม ซื้อหยังก็ค่ะ
ท่อง
อืม
เจ้าท่องเจ้าจุกจุกท่อง
แกให้เลขไหมครับพ่อ
ให้เลขบ่พ่อเนี่ย
พ่อลองขอให้ดูหน่อยครับพ่อ
ให้แม่นได้ล่ะน้องพ่อเนี่ย
อืม
เลขกุมารพี่น้อง กุมารหน่อย
16ไว้อยู่นี่แม่เห็น
16
16 16
16กุมารทอง
เลขกุมาร16เลยพี่น้องเด้อ
16 19นั่นตัวเดียวกันบ่พ่อ
เดียวกัน6กับ9ตัวเดียวตีหัวลงก็ได้
มีหัวลงมันเนาะ
ที่แน่ก็16แล้วตัวตรงอยู่
อืม
ฝันเห็นแต่แนวเก่าๆติพ่อ
เห็นแนวเก่าทุ่มเก่าเมียเก่าผู้สาวเก่าหยังเก่าเห็นของเก่าคือกัน
ขอเบิ่งแม่พ่อ โอ้ยขออนุญาต
อืม
ยังไม่ว่ามันมาตัวเก่าคือมาแต่ตัวเก่าเถอะ
เด้อน้องท่อง
ครับ
มาตัวเก่า
ศูนย์จะได้กับบ่นี่
บ่หนี
แม่น ศูนย์จะได้กับบ่นี่แล้วว่ะ
เห็นน้ำกับสายน้ำกับสายน้ำสายเก่าที่เคยเห็น น้ำมันก็เป็นหนึ่งอยู่แล้วมาล่ะ
ตีใส่10เลย ทีนี้เนี่ยก็คือ30และ40
30 40
เลขกุมารทองนี่คือ16
16
ครับพอไปแล้วพี่น้อง FC เป็น1เก่าเนาะ
อะไรทุกอย่าง
โอ้
310 4016 นะครับ
กุมารต้องโดดไปโดดมาพี่น้อง กุมารมาสีต่างๆพ่อโดดไปโดดมาภาพก็บ่ชัด
มาลี่น้อยบ่ค่อยบอกเลขบอกย่างแค่ไปวัดไปว่านั่นเลยมาลี่น้อย ตั้งแต่ไปกอดไปขี้ข้อพระอยู่
ระหว่าง 310 3040มากตัวใดวะ
ไปจี้ข้อพระ
แล้วแต่พิจารณาออก มาจากนั้นคุณบอกมาแล้วตามนั้น
310 3040
บ้านท่อง บ้านท่อง61
เป็นภาพเบลอเลยค่ะบัดนี้
เลขกุมารทอง61แล้ววะแล้วพี่น้องก็อย่าลืมครับ
เออ
6เป็นเก่านำเนี่ย
สิครับ
อาโชคหาหมาน
ตายเอา
เดี๋ยวจะก่อน
ตายเลย
ไทยนะครับ
ผมบอก ตายไปแล้วผมก็อยู่เบื้องอีกครับเพิ่นบอกผมไม่ได้กุมาร
กุมารทองชื่อทองด้วยนะครับผม
นี่คือต้อง
ไหน16 19เนาะกุมารทอง น่าฮักดีเลยเนาะพ่อ
แต่ว่าเลขมันมีศูนย์ที่เก่าเด้อศูนย์ที่เก่า
ศูนย์มาอีก
ที่ไหนตัวเดียวศูนย์ที่เก่าศูนย์บ่หนี
วิ่งศูนย์เลยบ่พ่อ
วิ่งศูนย์แต่จะวิ่งตัวเดียววิ่งศูนย์
วิ่งตัวเดียวศูนย์บนล่าง วิ่งบ่ยากบ่มีศูนย์
หน้าจอไว้นะครับ FC ครับ
เป็น 400บ่พ่อ
วิ่งศูนย์
เขามาหลายงวดเลยเนาะค่ะเนาะ
ว่ามันเป็นศูนย์ศูนย์ก่อน
โอ้สิมาอยู่บ่
มันก็บ่แน่
00
นี่ก็ว่าไปซิดอกว่าห้ามันเข้ามา
ครับ
มันศูนย์หลายเที่ยแล้วโมโหก็เป็นศูนย์ศูนย์ก็ได้เด้
โมโหหลายเทื่อ
นี่
02หน่วย แก้เคาะสะเดาะเคราะห์นี่วันใดก็ค่ะ
วันละข้าน
วันอังคาร
วันละข้านก็วันละข้านวันเดียว วันเสาร์บ่รับเพราะว่ามันตะเสาคนบ่ทัน มันคนสวยล่ะ3 โมง 4 โมง 5 โมงเที่ยงจังมามันเฮ็ดบ่ได้มันสิได้ตั้งแต่พุ่นล่ะ กันเฮ็ดมื้อวันเสาร์เฮ็ดแต่เช้าเช้าที่สุดกาย3 โมงเฮ็ดบ่ได้เลย เฮ็ดได้ก็บ่ตก
ที่ใดกับบ่ตก
บ่ตก บ่เกิน3 โมงเช้าก็ยามสวย
ห้ามเกิน3 โมงเช้า
วันอังคาร
9 นาฬิกา
3 โมงเช้า
วันอังคารใช่ไหมพ่อ
วันเสาร์วันเสาร์
วันเสาร์
ห้ามเกิน3 โมงเช้าไม่เฮ็ด วันเสาร์มันเฮ็ดได้แต่ราหูดำอย่างเดียว
แก้ได้แต่ละหูดำ
แต่ราหูดำอย่างเดียว ก็เลยเจ้าของก็เลยบอกว่าให้ยกเลิกวันเสาร์มันเวลามันหน่อย
ครับ
เลยเอาเป็นวันละข้านทีเดียวจนเฮ็ดดำแดงก็ต้องเฮ็ดเสียเข้าหลวงไปเลย
ครับ นี่เป็นตัวเลขแนวทางของหมอตัน งวดประจำวันที่ 16 กรกฎาคม 2566 รูปแบบแนวทางออกมาก็คือ 310 30 40ระวัง100เป็นว่าพี่น้อง FC ทุกท่าน ส่วนเลขกุมารมีเลขกุมารเข้ามาเติมแล้วพี่น้องเด้อ วันนี้ก็คือ16และ19พี่น้อง FC ทุกท่าน ใส่วิจารณญาณในการรับชมและรับฟังเอา ทั้งช่องเสนอเป็นเพียงแค่สื่อกลางหรือว่าเพื่อความบันเทิงไปเสร็จแล้วครับพี่น้อง FC ทุกท่านหาโชคหาหมาน จะฝากกดติดตามฝากกดไลค์ฝากกดแชร์เป็นกำลังใจทั้งทีมงานนั้นแม่ดีครับพี่น้องเด้อตัวเลขแนวทางหาทีมงานบริษัทครับพี่น้อง FC ทุกท่านนี่ครับพี่น้อง แนวทางของหมอตันครับพี่น้องครับ แนวทางหมอตันพี่น้องหาโชคหาหมานครับ อย่าลืมด้วยพี่น้องกดกระดิ่งติงๆไว้น้ำแน่เพื่อจะบ่พลาดคลิปใหม่ๆช็อตดีๆจากทางทีมงานครับพ้อกันใหม่คลิปหน้าเด้อพี่น้องเด้อคลิปนี้ล่าลงไว้ซ้ำนี้สวัสดีครับพี่น้องครับ